สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จินวันนี้พี่จินจะพามาดู
เรามาที่ไหนก่อน
เรามาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
เสาร์ที่กาฬสินธุ์
ที่กาฬสินธุ์
อ้าวมีเดอะแก๊งมาด้วย
นี่คือกระดูกส่วนนี้ของไดโนเสาร์ดีเล็ก
ทีเล็กตรงไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตัวไหนทีเล็กที่ไหนเล็กขนาดนี้
ตัวจิ๋ว
เป็นไดโนเสาร์จิ๋ว
จิ๋ว
อิฟซิโลฟูดอน
ยิปวิโรโซดอน
อ่านี่ไซส์เล็กกว่าคน
และ
ไปดูไดโนเสาร์ยักษ์
คาไร รัส นี่คือไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งและนี่ด้วย และนี่แนะนำตัว นี่คือยูตะนี่คือยูกิ
ทำไมต้องแนะนำด้วย
อ้าวพี่จินบอกว่าพิพิธภัณฑ์ที่นี่สนุกไหมดีมากเลยถ้าใครชอบไดโนเสาร์
มากเลยนะคะ ถ้าใครชอบไดโนเสาร์ก็มาได้
อ่าเดี๋ยวหมอมาแพนให้ดูนะนี่โอ้มีโครงกระดูกเต็มเล
แต่คลิปยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหม
ย ค่ะ
แล้วต้องเดินไปด้วย
อ่ะอ่ะปิดคลิปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ได้เอาคลิปมาต่อกันเหรอ
และกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะเด็กบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย